ทิ้งป้อมครับ โอ้โห เสร็จไปครับ โอ้โห Living Legend กันกี่รอบ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Demon Brawler กันอีกครั้งหนึ่งคลิปนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆไปดู Curie Ultimate Glory หลังจากใช้กับเจ้าลิงก์ไปแล้ว แต่ว่าในคลิปนี้ครับผม Ultimate Glory ของผมเนี่ยอยู่ที่ Mark 3 แล้ว ว้าว damage ต่อการยิง 1 ครั้งนะครับผมอยู่ที่ 35,805 ยิงที่ระยะ 500 เมตรครับผมและ reload แค่ 6 วินาทีเท่านั้นเอง ว้าว แล้วเวลาการล็อกขาเนี่ยก็ 5 วินาทีนะ โอ้โห แล้วคูรีครับผมก็อยู่ที่เลเวล1 Mark 3 เช่นเดียวกัน เลือดจะอยู่ที่ 250,000 ครับผม speed อยู่ที่ 62 ไมล์แน่แล้วก็ damage จากความสามารถครับผมเป็นปืนกล2ป้อมยิงเข้าไปใช่ไหมอยู่ที่ 6,920 ครับโอ้โห และโดรนที่จะใช้ครับผมเป็นโดรน Seeker เลย เป็นโดรนตาทิพย์ครับ ใครเข้ามาในรัศมี 350 เมตรเนี่ย หายตัวก็ไม่รอด ว้าว และนักบินครับผมก็จะใช้น้องโซอี้เลยนะ จะทำให้ความสามารถของเจ้าคูรีเนี่ยชาร์จได้เร็วขึ้นครับผม skill ต่างๆก็ตามนี้เลย สำหรับโมดูลที่ใช้นะครับผมก็จะใช้ Nuclear Amplify ครับ Balance Unit แล้วก็ Ammu Amplify สำหรับเชิงรุกก็จะเป็นเจาะโล่ครับผม ไปครับเพื่อนๆ ไปดูดีกว่าว่าคูรีใช้ Ultimate Glory แบบเต็มๆ Mark 3เนี่ย มันจะเล่นดีเล่นมันสักขนาดไหนครับผมไปกันเลย ว้าวเปิดด้วยคูรีนะ คูรีเราจะไปเสากลางได้เปล่าวะ งั้นเอาเสานี้ก่อนแล้วกัน <laughs> โอเค ฝั่งนี้ศัตรูเยอะมากเลย ทิ้งป้อมไปก่อนครับเผื่อยิงศัตรูตัวนู้น โอเค เนี่ยเราอย่าเข้าอุโมงค์มัน เข้าอุโมงค์มันเราจะไปเกิดที่บ้านทันที <laughs> โอ้ยศัตรูไม่เอาเสาบ้านเขาตัวเองด้วยนะ โอเค เราจะลุยเลยปะล่ะ จะไปกลัวทำไมเราเจาะโล่ไปครับ เสร็จไปครับ เน่เน่โทโทโทเดี๋ยวเจอกันมา เสร็จไปตัวนึงครับผมหลบหลบหลบ เอ้ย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 หลบก่อนหลบก่อนไม่ได้แอมพี่หรอกไอ้น้อง ไอ้นี่ลงยังลงยังลงยัง ลงแล้วครับ โอเคเราตามตามตามก่อนที่มันจะบินอีกรอบนึงเสร็จไปครับ ที่นี่ครับเจาะโล่ครับ ก็มาดิก็มาดิล่วงล่วงล่วง ไปเซราฟครับผม โอ้นี่คือบินอยู่นะบินอยู่นะงูครับ ยานแม่ลงไป เอาบรายไปกินเอาบรายไปกินไง ตาทิพย์แล้วไงล่ะตาทิพย์แล้วไงล่ะ เสร็จไปครับ Beyond Godlike เลยวุ้ยเสร็จแล้วอีกตัวหนึ่ง ไอ้ยายโย <laughs> เฮ้ยทำไมมันโหดขนาดนี้วะเนี่ย ป้อมไปครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเยอะว่ะเฮ้ยเฮ้ยบ้านเขาไงมันบ้านเขาไง เจาะโล่ไปครับ โอ้ยเยอะไป ทิ้งป้อมไปก่อนครับ โอเคลบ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  เสร็จไปครับผม ลบก่อนเลย โอ้โห ทิ้งป้อมไปทีมันเยอะจังวะเฮ้ย มันครอบคลุมมันเยอะไปเลยนี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ครับตัวนี้ครับตัวนี้ครับ ไทฟอนอุ้ย เสียใจด้วยเอเลบัสเอเลบัสเสร็จไปครับ Living Legend โอ้โหแสบว่ะ ทิ้งป้อม <laughs> อ่ะงงเนี่ยตัวแสบเลยว่าล่ะทิ้งป้อมอย่างเงี้ย เรียบร้อยไปครับผมยันแม่ลงไปครับ โอเค คูรีคูรี3 2 1ทิ้งป้อมครับ เสร็จไปครับผม Living Legend กันอีกรอบหนึ่ง ว้าว เจาะโล่ครับ นี่คือเราซ่าแล้วว่ะเรามาอีกแล้วเนี่ยเรามาอีกแล้วเนี่ยทิ้งป้อมครับ โอ้โห เสร็จไปครับ โอ้โห Living Legend กันกี่รอบ OMG ว้าว หลบก่อนครับแพ้มา ไม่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  โอ้ยแล้วเลือดเราแบบเป็นเลือด3 2 1จัดการครับแพ้ครับ เสร็จไปยันแม่ลงไปครับ โอ้ยบลายแล้วบลายแล้วโอเคนะโอเคนะ รอรอรอครับรอครับ เสร็จไหมเสร็จไปอีกรอบหนึ่งครับผมเฮ้ยงูเจาะโล่ครับ ตามครับ เสร็จไปอีกรอบครับโอ้ยเมตรเมตรเมตร โอ้แพ้ดีดว่ะแพ้ดีดว่ะเฮ้ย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  ลบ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 อย่าอยู่เฉยเฉยอย่าอยู่เฉยเฉยอย่าอยู่เฉยเฉย โอ้ยนัวเนี่ยงงมองไม่เห็น มาดิเฮ้ยแพ้ดีดแล้วแพ้ดีดแล้วเสร็จเลยโอ้โหเฮ้ย สุดยอด คูรีดิ อ๋อ จัดไป เราต้องหาใครเฮ้ยตัวนู้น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 เข้าระยะเราให้ได้ครับ สวยแล้วอย่าเพิ่งยกเรานะอย่าเพิ่งยกเรานะนั่นไง ล็อกไว้ครับ โอ้โหลงหวบเลยเสร็จครับยานแม่ลงไปก่อนครับ ไปอีกตัวหนึ่งไป ไอ้นี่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  เสร็จไปครับ assist ว้าวเฮ้ยตานี้โคตรเร้าใจอ่ะ บินครับ เรียบร้อยไปครับ ตัวไหนไททันวะเนี่ย ไม่รู้ไม่เห็นละ แลนแม่ลงไปครับผม โอเคโอ้โหจบก่อน <laughs> เฮ้ยตานี้ คูลีโคตรโหดอ่ะเขาบอกแพะเพ้อนี่รอจังหวะนะ ยิงมันตอนหมด skill นะ เจ็บครับผม ว้าว ไหนไหนไหน ดูสกอร์ซะหน่อยสิ โอ้โห เฮ้ย ยิงไป22 kill 8.7 ล้านอ่ะ คูลีเน้นๆน่ะ ว้าว ลุยจุดสัญญาณครับผม เราเปิดด้วย คูรี ไปกันเลย let's go คูรีเราจะรอดไหมเอ่ย โอเค ค่อยๆย่องไปครับ อาชาลาลา โอ้ my gosh เฮ้ยแพะมาแล้วครับ ว้าว ว้าว เฮ้ยให้เจาะโล่ไปก่อน นั่นมันก็กระเด็นไง โอ้โห แล้วติดด้วย โอ้ตาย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 หลบก่อนครับ ไม่ไหวว่ะ หย่อนป้อมไหมครับ โอ้โหโอ้โหเศษเศษดีเศษดีแพ้ว่ามาอีกตัวหนึ่ง โอ้โห อะไรกันวะเนี่ย โอ้ยตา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 ย ต่อโล่ไปครับ วางไปครับผม โอ้ย โอ้ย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 อะไรเนี่ย <laughs> คุรีมันลอยอยู่เหรอให้มันลอยอยู่วะ ล่วงไปครับผม double kill ไปแพ้ครับ วางป้อมครับ บินอีกแล้วมันอีกแล้วว่ะโอ้โหดันแม่ลงไปก่อนครับ ลุยจุดสัญญาณเงี้ยล่วงครับ มาอีกไหมมาอีกไหมเฮ้ย เหนื่อยแล้วนะ อ้าว ไม่เสาไม่เปลี่ยนล่ะ เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นน่ะ ทำไมเสาไม่เปลี่ยนน่ะ โอเคเปลี่ยนแล้ว อะไรวะ <laughs> โอ้โห เดี๋ยวเราจะเฮ้ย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  ว้าวว้าวว้าวล็อกไว้ก่อนครับ ล็อกไว้แล้วครับผมโอเคไปกันเฮ้ยเสาเสาเสาอย่าเปลี่ยนนะอย่าเปลี่ยนนะอย่าเปลี่ยนนะ ล่วงไปครับผมมาอีกแล้วเนี่ยแล้วเราก็แบบอ่ะปล่อยป้อมไว้ก่อนปล่อยโอเค โอ้โห ตะกี้คืองงเลยนะเฮ้ยทำไมเสาไม่เปลี่ยนวะ อัดยันแม่ลงไปครับ ฟัม มิวส์ เฮ้ยเฮ้ยเอาป้อมไปกินจ้ะ ไอ้โจเฮ้ยเด้งมันเด้งวะ ปาบปาบปาบเข้าไปครับ ป้อมที่อย่าดันอย่าดันอย่าดันโอ้ยชอบดันหลังจังเลย นี่ไงนี่ไง เสร็จไป <laughs> แหม มาจอมายิ้มใส่ขนาดนี้หุยแพ้เหรอ อาจารย์ละล่ะ ไอ้นี่ไอ้นี่ครับเฮ้ยมี Ripper มาวะ จัดไปครับ โว้โว้โว้โดนไป godlike กันไปครับผม ว้าวโอเคค่อยๆย่องไปครับเฮ้ยอยู่ฝั่งไหนวะเฮ้ยนี่อุ้ยโอ้โอโอ้โอจัดไปเพื่อน ยิงไปก่อนยิงอู้เป็นโค้ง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  ไปแพ้มาวะแพ้มาโอเคครับโดนล็อกครับ ว้าวว้าวว้าว ยานแม่ไปก่อนครับ เสร็จไหมเรียบร้อย Beyond Godlike ครับผม โอ้วาย มันโหดเหลือเกินปืนโค้งมาอีกแล้วปืนโค้งมาอีกแล้วงูครับ ทิ้งป้อมไหมครับให้จัดการไป ให้เมนเดอร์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 ล่วงไปครับบริวิ่งดีเจน ล็อกไว้ล็อกไว้จ้าล็อกไว้งู อัน no no ไอ้นี่ไอ้นี่ครับ โอ้โห ยิงไปยิงไปครับผม อุ้ยไททันมาอีกเศษไหมเศษไหมโอ้ยมันเยอะจังวะ โอ้โห โอ้ยโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว เราจะไปตรงกลางเลยครับผมซ่ามาก แล้วเพื่อนละโอ้โหแคมป์ไปไปไป นี่คือกาแบบเฮ้ยไปโผล่ตรงมุมไงแล้วเราก็หย่อนป้อมปืนลงไปว้า จัดไปครับ โอ้ยหุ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 ย โอ้มาด้วยมา ว้าวว้าวอ้าวเราต้องไม่อยู่กับที่ไง โอเค ไอ้นู่นล่ะ อะไร ทีนะครับผมพูดดาวเร็วป่ะหย่อนตุ่ม <laughs> เฮ้ย ไม่มีใครมาให้เรายิงเลยเหรอมันลงหมดแล้วเหรอ โอ้ย คือป้อมปืนมันจะยิงต่อเมื่อมันเห็นเป้าหมายแล้วยิงได้แน่ๆครับผม ดูดิดูการ cooldown สิโอ้โหเจาะโล่ดิเอาไงอ่ะนี่งูงูงู โดนเจาะโล่เข้าไปนี่งืดเลยนะ โอ้โหหมดก่อนหมดก่อนหมดก่อน โอเคครับผมนี่คือเราแบบกินนิ่มอ่ะกินฟรีอ่ะ หย่อนตุ่มครับผมนี่ เฮ้ยเนี่ยรับรองว่าเดี๋ยวต้องมีคนหัวร้อนบุกเข้ามาหาเราแน่นอนครับผม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยข้างหลังอะไร โอเค นี่คือแบบ <laughs> ไม่มีใครมาให้เรายิงเลยแล้วไปไหนกันหมดแล้ววะ เฮ้ยอยู่นี่เฮ้ยก็อยู่นะ นี่คือมันแอบกันรัวๆเลยเหรอ โอเคไม่มีปัญหาครับผม ไอ้นู่นก่อนเอาก่อนติดร้านก่อน โอเคครับผมหย่อนไปอีก เนี่ยเอาอุ้ยมากันแล้วมากันแล้วนั่นไงเห็นไหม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 หัวร้อนป่ะหัวร้อนป่ะนี่ไงเจาะโล่เข้าไปเจาะโล่โดนไป kill แรกเลยครับผมอีกตัวนึง double kill ไปโอ้โห นี่คือป้อมปืนนะ สุดยอดเอาเฮ้ยดีมิเตอร์เราเพิ่งเจาะโล่ไปครับ ไม่งั้นละโดนไม่งั้นโดน ว้าว มาเฮ้ยแมงปอง เสร็จนะเสร็จโอ้โหดูเรียบร้อยครับผม triple kill โคซาหย่อนป้อมไหมครับมาเด้มาเด้เอาโล่ดิเอาโล่ดิเราเจาะโล่พร้อมแล้วอะ <laughs> ไม่ยอมกดโล่เว้ย มาอีกมาเอามันมีอ้าวโถเอ้ยโถเอ้ยเดี๋ยวโดนครับเจาะโล่ไปครับ โดนสักตัวไหมโดนหมอไหมไม่โดนยิงตัวไหนนะอันนี้นี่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 เสร็จไหมจะเปลี่ยนเป้าทำไมเนี่ย โอเคหมอโดนล็อกป่ะ ผมไม่โดนอีกนิดเดียว ไปครับยอนอีกอุ้ยแพ้มาโอ้โห อ๋อไอ้นี่ที่โดนเมื่อกี้ใช่ไหม <laughs> หัวร้อนดิ เสร็จไปเสร็จเสร็จเสร็จโดนมิวเรียบร้อย rampage ครับผมป้อมปืนเก็บตัวนู้นเนี่ยเรียบร้อยก็ไล่กันไปโอ้โห ว้าวว้าวโอ้ยแล้วอยู่เป็นกลุ่มอย่างเงี้ย คือเอาจริงถ้าเกิดโดนป้อมปืนนี่คือเจ็บทั้งกลุ่มเลยนะไอ้นี่ครับ หย่อนนะครับผมเจาะโล่ นี่ดูดิดูดิโอ้โหฮิวเลอร์สู้ไม่ทันน่ะเสร็จไปครับผมมียอนก้อนไลท์ครับอีกตัวหนึ่งสามต้องสามด้วยปืนเราเอง เรียบร้อยวิ่ง regen ครับ ว้าวว้าวโอ้ยปืนโค้งหย่อนป้อมไปก่อน <laughs> เนี่ยเป็นไงอ่ะเป็นไงอ่ะเจ็บปวดอ่ะหัวร้อนอ่ะ นะแต่ว่าป้อมมันก็8วินาทีเองครับผม แล้วจริงๆคูรีอ่ะมัน cooldown skill 8วินาทีนะแต่ถ้าเกิดมีนักบินน้องโซอี้มันจะทำให้ cooldown เร็วขึ้นครับ นี่งูเดี๋ยวรอก่อนรอก่อน เฮ้ยมา ยันแม่ลงไปดิยันแม่ลงไปดิมิ้วไปครับ ป้อมปืนด้วยเศษพี่อ้าวไม่ใช่เศษพี่ใครเอาไปวะเนี่ยอยู่ข้างหลังก็ยังโดนแย่งอีก โอ้โห ป้อมปืนแรงอ่ะป้อมปืนแรงอ่ะเอาจริงๆนะว้าว นี่คือเน้นแบบอยู่ตรงกลางยิงซ้ายยิงขวาปล่อยป้อมปืนไปทำงานเว้ยเราก็ไม่ต้องแลกมากครับผมแต่ดูเลือดเราก็จะหมดแล้ว <laughs> โอ้ย นี่คือ21-5ครับ ชนะชัวร์ แล้วอุ้ยเฮ้ยนิวตันเหรอเอ้ย โอ้โหมันหัวร้อนดิ ว้าวว้าว เนี่ยไงอ่ะต้องร้อนแน่นอนอ่ะ มีกี่ตัว น่าจะตัวเดียวนะ หย่อนไป <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวมันก็ต้องบุกเข้ามา ยังไงยังไง โอเคเดี๋ยวเนี่ยเราเริ่มจะไม่ไหวกับมันแล้วเนี่ย โอเคครับผมคือเขาก็รู้แหละว่าเราไม่ออกมาหรอกนี่อ่ะโดนเฮ้ยเขารู้มาได้ยังไงวะ เอาดิก็มาดิก็มาดิเรียบร้อย Titan Slayer ครับผมโอ้โหไม่ได้แล้ว ยันแม่ลงไปครับ ปุ้มมิวแล้วมิวแล้วไป ฝั่งนี้อีก เฮ้ยไททันเหรอลูชดอร์เหรอ โอเคเรามาจัดการฝั่งนี้ครับ เฮ้ย3ตัวอยู่นี่ตัวหนึ่งอ๋อหายตัวอยู่ เสร็จดีครับเสร็จดีครับร่วงไป เราเริ่มจะไม่ไหวเองแล้วนะเฮ้ยนี่ลิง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  ก็มาดิหายตัวไงอะหายตัวไงอะมีโดนอะ ว้าเสร็จเลย กลับมาลงจอแล้วครับผมเฮ้ยมันเล่นดีเกินคาดว่ะ ว้าวเฮ้ย Ultimate Glory ครับผมมัน reload เร็วไง6วินาทีคือยิงจนหมดอะมันก็ reload แป๊บเดียวก็เต็มแล้วและระหว่างยิงถ้าเกิดมันหมดผมมันก็ยิงได้รัวๆกว่า ดีกว่า Ultimate Glory ธรรมดาเยอะมาก คือถ้าเกิดเพื่อนมี Ultimate Glory ก็ให้อัพมาเล่นนะคุ้มหรือถ้าเกิดอ่ะ มีอันไอมี Glory ธรรมดาผมว่ามันก็ยังเล่นได้นะเอาจริงๆ โอ้โหแล้วป้อมปืนของเจ้าคูรีครับผมมันแรงมากๆแรงจนน่ากลัวว่าจะโดน nerf ในเร็ววัน <laughs> เฮ้ยแต่ไม่หรอกเพราะผมว่าไอ้เจ้าป้อมปืนมันก็ไม่ได้ไปโยนไกลใช่ไหมเราจะต้องเอาตัวเองเข้าไปใกล้ๆก่อนไงถึงจะโยนป้อมปืนไปอย่างแบบ corner shoot ใช่ไหมโยนตรงมุมตึกโยนลงไปปุ๊บยิงศัตรูมันไม่เหมือนมาครับผมที่มันโยนไปได้ไกลๆป้อมปืนของมันก็หย่อนไปตรงหน้าได้จึงหนึ่งผมว่าไม่น่า nerf หรอก <laughs> ก็เข้าข้างตัวเองไป <laughs> โอเคเพื่อนๆยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับผมว่าเจ้าคูรีที่ใช้ Ultimate Glory เนี่ยเพื่อนๆชอบกันหรือเปล่าและเพื่อนๆถ้าเกิดมีคูรีเนี่ยเพื่อนๆอยากจะใช้ปืนอะไรนะครับผมมาคุยกันสำหรับวันนี้ผมและคูรีขอตัวก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายวู้ฮู้ บอล